สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เพลิน Channel นะคะ พามาดูการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัดในวันที่สองของการลงพื้นที่สำหรับคณะกรรมการนะคะ ในวันที่สองนี้ก็จะพาไปที่ตำบลปราสาทเยอนะคะ โดยไปกราบพระนะคะ กราบหลวงปู่มุมวัดปราสาทเยอเหนือนะคะ เพื่อขอพรเพื่อขอพรจากหลวงปู่ให้คุ้มครองเรานะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวกศน.อำเภอไพรบึงในการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัดนะคะ หลังจากนั้นก็จะไปที่กลุ่มอาชีพนะคะ ไปดูกลุ่มอาชีพทอผ้าบ้านปราสาทเยอนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มอาชีพที่กศน.ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจัดเกี่ยวกับเรื่องอาชีพต่างๆนะคะ โดยเฉพาะการทอผ้านี่ฝีมือขึ้นชื่อมากเลยนะคะ สำหรับประธานกลุ่มนะคะ ก็คือพี่ขันนะคะ พี่ขันพรหมชาติที่ดูแลกลุ่มนะคะ แล้วก็ มีการทอผ้าที่มีคุณภาพมากเลยนะคะ ก็อยากให้คุณผู้ชมได้ ดูภาพ พร้อมๆกันนะคะ อันนี้ สำหรับการนำเสนอผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็ท่านคณะกรรมการนะคะก็
ชีพนะคะ การทอผ้าพื้นเมือง
ได้ดูผลิตภัณฑ์แล้วก็ที่สำคัญท่านได้
บ้านปราสาทเยอะนะคะซึ่งกลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มที่
อุดหนุนผลิตภัณฑ์ของกลุ่มอาชีพ
โดดเด่นนะคะโดดเด่นแล้วก็มีผลงานนะคะแล้วก็
บ้านปราสาทเยอของเราด้วยนะคะซึ่ง
ทำจริงปฏิบัติจริงซึ่งมีกลุ่มที่ยั่งยืนนะคะ
คุณภาพการทอนี่
ก็
รับรองฝีมือเลยนะคะมี
เดี๋ยวจะได้ เชิญนะคะเชิญ
หลากหลายรูปแบบสำหรับ
ท่านวิทยากรแล้วก็สมาชิกในกลุ่มนำเสนอผลงาน
ผลิตภัณฑ์ที่เป็นผ้านะคะ ก็เดี๋ยวดูในวิทยากรจะได้นำเสนอนะคะ อันนี้คือวิทยากรแล้วก็เป็นประธานกลุ่มด้วยค่ะ
กลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านปราสาทเยอค่ะ แล้วก็สมาชิกทุกท่านให้แนะนำชื่อสมาชิกไหมคะหรือยังไง
ค่ะ
ไม่ต้องเนาะ
ค่ะ
ทีนี้ ก่อนที่จะเริ่มต้นได้ทอผ้าก็ ทอแบบพื้นๆมาก่อนตั้งแต่ ตายายเขาสอนให้ทอทอใส่เพราะว่าลายลูกแก้งเป็นลาย ประจำถิ่นของปราสาทเยอ ก็ทอแบบ พื้นบ้านทอใช้เอง พอทอไปทอมาก็ได้ มีคนเขามาซื้อก็เลยได้ทอมาเรื่อยๆจนได้ทอเป็นกลุ่มก็มีกศนเข้ามา เข้ามาสนับสนุนให้ ทอลายพริกไทยเพิ่ง ลายพริกไทยก็
ค่ะนอกจากกลุ่มทอผ้าปราสาทเยอนะคะจะมีผลิตภัณฑ์ผ้านะคะก็ยังมีการสานตะกร้าตะกร้าโดยเชือกป่านมัดฟางนะคะอันนี้ไปเรียนที่กศน.อำเภอไพรบึงนะคะแล้วก็มาขยายผลในตำบลนะคะสามารถที่จะทำได้แล้วก็ขายได้จริงๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นฝีมือของพี่น้องประชาชนที่มาเรียนรู้กับกศน.แล้วเขาสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะคะอันนี้ก็เป็นฝีมือของผู้เรียนกศน.ในด้านอาชีพนะคะสำหรับกลุ่มอาชีพหนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพของกศน.อำเภอไพรบึงในการสานตะกร้าค่ะ ค่ะจากนั้นเราก็พาท่านผู้ประเมินนะคะไปเรียนรู้เรื่องศาสตร์พระราชาสู่การปฏิบัตินะคะสำหรับโคกหนองนาโมเดล ในจุดนี้นะคะก็เป็นพื้นที่บ้านหนองปิงปองตำบลโนนปูนนะคะซึ่งเรากำหนดเป็นหมู่บ้านแห่งการเรียนรู้นะคะจัดกิจกรรมกศน.หลายๆกิจกรรมเลยนะคะสำหรับใน พื้นที่ตรงนี้นะคะอันนี้วิทยากร ที่ให้ความรู้ก็คือคุณภัทรศักดิ์นะคะเราพาผู้เรียนเรามาเรียนรู้เรื่องศาสตร์พระราชานะคะโดยคุณภัทรศักดิ์นะคะได้ เป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้แล้วก็เป็นต้นแบบนะคะซึ่งผู้เรียนกศน.ของเราก็ได้ มาเรียนรู้ที่นี่นะคะแล้วก็เป็นการจุดประกายในการที่จะนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ของตนเองจริงๆนะคะตอนนี้วิทยากรกำลังถ่ายทอดความรู้ในเรื่องของสูตรการทำน้ำหมักชีวภาพค่ะ ค่ะหลังจากนั้นเราก็พาท่านผู้ประเมินนะคะไปตรวจเยี่ยมที่กลุ่มอาชีพนะคะอีกหนึ่งกลุ่มสำหรับกลุ่มการทำอิฐประสานนะคะเป็นการเริ่มต้นที่กศน.เราได้เริ่มต้นแล้วก็ได้ใช้ประโยชน์จริงๆสำหรับพี่น้องประชาชนนะคะตอนนี้เราก็มีผู้รับผิดชอบที่สานต่อก็คือพี่อ้อมมะลิทองนะคะที่ ดูแลกลุ่มตรงนี้นะคะแล้วก็จะเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ให้เราด้วยโดยเฉพาะการเพาะเห็ดนะคะก็ ไปเยี่ยมที่ พื้นที่ที่เป็นศูนย์ผู้พิการนะคะของน้องๆที่กลุ่มตรงนี้ สำหรับศูนย์นี้นะคะเราก็จะเป็นจุดของบ้านหนังสือชุมชนนะคะในการที่ส่งเสริมการอ่านส่งเสริมการเรียนรู้สำหรับน้องๆผู้พิการนะคะก็เป็นหลายๆกิจกรรมที่กศน.เราได้ ส่งเสริมในพื้นที่นะคะก็ต้องขอบคุณพี่อ้อมมะลิทองเป็นอย่างมากนะคะอันนี้คือศิษย์เก่ากศน.ดีเด่นของเราเรากำลังส่งเข้าประกวดด้วยค่ะ ค่ะและจากกลุ่มอาชีพในพื้นที่นะคะ ก็มาดูกลุ่มอาชีพที่เรานำมาจัดเป็นนิทรรศการแล้วก็สาธิตอาชีพอยู่ที่กศน.อำเภอไพรบึงนะคะ ก็มีอยู่สองกลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มสานตะกร้าด้วยเชือกป่านมัดฟางนะคะ แล้วก็สานตะกร้าด้วยเส้นพลาสติกนะคะ แล้วก็กลุ่มอาชีพอาหารขนมนะคะ วันนี้เราทำขนมไทยก็คือขนมใส่ไส้นะคะ เป็นการสาธิตอาชีพด้วยใน ให้ผู้เรียนกศน.ได้มีโอกาสมาเรียนรู้ในหลากหลายอาชีพนะคะ ก็ ดูตามคลิปเลยนะคะคุณผู้ชม
เนื้อแป้งมันเนียน
มันนุ่มเฉย
ค่ะนุ่ม
ๆแล้วคุณครูสอนใส่เยอะไหมคะน้ำมัน
น้ำมันใส่ไม่เยอะประมาณครึ่งขีดได้
น้ำมันอะไร
มะพร้าวเจ็ดลูก
น้ำมันอะไร
น้ำมันน้ำมันไอ้นี่ธรรมดา
กินทึนทึกเหรอ
ให้เนียนให้นุ่มให้
ใส่นั่นใส่อะไรบ้างคะ
ให้แตก ใช่คือใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะอันนี้อันนี้คือปั้นบ้างแล้วเนาะไอ้เจ็ดลูก
ค่ะจากที่เราดูสาธิตกลุ่มอาชีพแล้วนะคะ
เจ็ดลูกคือคือคือมันไม่เหมือนกัน มะพร้าวแต่ละตัว
ก็ได้เชิญท่านกรรมการประเมินนะคะ ไปเยี่ยมชมห้องสมุดเคลื่อนที่ของเราที่กศน.ร่วมกับปกครองอำเภอไพรบึงนะคะในการที่จะ
โอเค อภินันทนาการ
จัดเป็นมุมส่งเสริมการอ่านที่ห้องทะเบียนอำเภอไพรบึงนะคะ เป็นเหมือนห้องสมุดเล็กๆนะคะ ที่เรา ดำเนินการหลายปีมาแล้วนะคะ และยังคงต่อเนื่องค่ะ ค่ะในการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัดวันที่สองนี้ก็จะมีการสาธิตการสอนให้กับคณะกรรมการได้ร่วมสังเกตการสอนนะคะ ว่าการจัดการเรียนการสอนในการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูมีทักษะในการสอนไหมนะคะ แล้วก็ผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์กับครูหรือไม่ แล้วก็ ครูได้ใช้กระบวนการ Active Learning ในการจัดการเรียนการสอนไหมนะคะ แล้วก็ จะ ในแผนการสอนนะคะ ครูได้ใช้แผนการสอน ใช้กระบวนการจัดการเรียนการสอนเป็นไปตามแผนหรือไม่นะคะ คณะกรรมการประเมินก็จะได้สังเกตในห้องเรียนนะคะ ซึ่งครั้งนี้ก็จะเป็นคุณครูวิชุดาแล้วก็คุณครูคำแก้วนะคะ ได้สาธิตการสอนนะคะ แล้วก็ผู้เรียนก็คือนักศึกษากศน.ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ ค่ะสำหรับการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัดนะคะสำนักงานกศน.จังหวัดศรีสะเกษโดยท่านคณะกรรมการได้มาประเมินกศน.อำเภอไพรบึงนะคะอันนี้คือบรรยากาศของวันที่สองของการประเมินก็เป็นการลงตรวจเยี่ยมในพื้นที่นะคะในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนแล้วก็การศึกษาตามอัธยาศัยในพื้นที่ของอำเภอไพรบึงนะคะที่เราได้นำเสนอในต้นๆคลิปนะคะก็คือนี่คือผลงานการจัดการศึกษาของพวกเราค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเพลิน Channel นะคะวันนี้เพลิน Channel นำ เพลินๆเกี่ยวกับงานวิชาการของกศน.อำเภอไพรบึงมาฝากกับทุกท่านนะคะเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะคะสำหรับการประเมินวันที่สามก็คือการรับฟังผลการประเมินค่ะ